สวัสดีทุกคนเลยนะครับ วันนี้นะครับเราจะมาทำการแกะกล่องกันอีกแล้วนะครับ แต่ไม่ใช่กล่องมังงะนะ ก็ข้างในนะครับจะเป็นขาตั้งกล้องนะครับ ในราคาเพียงแค่ เจ็ดสิบ บาท และส่งฟรีด้วยนะนะครับ เรียกได้ว่าคุ้มมากๆนะครับสำหรับคนที่ไม่มีขาตั้งกล้องและอยากได้ขาตั้งกล้องเนี่ย ไม่ว่าจะแบบเอาไปทำ YouTube หรือว่าอยากได้ขาตั้งกล้องมาแบบเปิดกล้องตอนเรียนออนไลน์ก็ได้เหมือนกันนะครับ อืมก็สภาพกล่องนะครับก็สวยเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็ค่อนข้างใหญ่ นะครับนะครับ โอเค มาแกะกันเลยดีกว่านะครับ นี่นะครับ เปิดออกมาปุ๊บก็เจอเป็นใบเสร็จนะครับ น่าจะเป็นใบเสร็จ โอเคนะครับ ก็เป็นใบเสร็จพร้อมกับ เจ็ด วันรักษาสิทธิ์นะฮะประมาณว่าถ้าของมีปัญหาก็สามารถส่งเคลมได้อะไรประมาณนั้น โอเค อันนี้อะไรเนี่ยอ่ามีของเล่นแถมด้วยนะครับ ก็อาอย่าบอกว่าไอ้เว็บที่ผมซื้อเนี่ยมันเป็นเว็บขายของเล่นพวกการ์ดเกม พวกของเล่นนะครับ คิดแอนขายเนี่ยนะครับ ไปเจอมานะครับในกลุ่มเล่นการ์ดเนี่ยแหละนะครับ แล้วแบบเห็นมันราคาถูกดีก็เลยแบบอยากซื้อมาเพราะว่าจะเอามาตั้งกล้องเล่นการ์ดโอเคนะครับ อืม ก็แวนการ์ดอะนะฮะ อันนี้เป็น ของเล่นนะครับ เป็นตัวยิง ยิงอะไรวะ โอ้โห ไหน ขอลองดูหน่อยสิ อุ้ย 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 โอเคครับ แหม ปลิวไปไกลเลย เป็นเหรียญเนาะ ก็ใส่ไปปุ๊บ แล้วบีบครับ อ่า มีประโยชน์มากนะครับ ขอบคุณครับ อะไรอ่ะ มีนี่อีกนะครับ เป็น อ่า ร้าน Kid and Kiss นะครับ อ่า การน่ารักดีนะฮะ โอเค แล้วก็ตัวสินค้านะครับ นี่ก็ใส่บับเบิ้ลมาอย่างดีนะครับ ก็คลิปนี้คงจะเป็นคลิปสั้นๆนะครับ แค่อยากจะมาแนะนำแบบขาตั้งกล้องในราคาที่แบบ เจ็ดสิบ บาท รวมส่งฟรีและที่สำคัญจ่ายผ่าน ทรูวอเลต ได้ด้วยนะครับ เหมาะสำหรับแบบ อ่า คนที่ยังไม่มีบัญชีธนาคารเนาะ หรือว่าคนที่แบบเป็นเด็กอะเอาง่ายๆนะครับ อืม ราคาสามารถเอื้อมถึงได้นะครับ และที่สำคัญคือจัดส่งไวมากนะครับ ผมสั่งไปมา สาม วันก็ได้ของแล้ว นะครับ นี่นะฮะ ก็ใจที่ผมถือนะ น้ำหนักค่อนข้างหนักเลยนะครับ แล้วมันแบบพอจับปุ๊บแบบแม่งดูแข็งแรงมากนะครับ ก็จะได้มาเป็นไอตัวนี้นะครับ ไอตัวนี้ต้องบอกว่ามันคือเหมือนเหมือนฐานแหละ นะฮะ อู้ เห็นในโฆษณารีวิวเนี่ย ผมนึกว่ามันจะแบบเป็นพลาสติกแบบดูไม่แข็งแรงนะครับ แต่พอได้จับจริงอ่ะ มันมีความรู้สึกเป็นแบบเป็นเหล็ก เหล็กแบบแน่นแน่นมากนะครับ ไอเนี่ยต้องออกแรงนิดนึงนะครับ ถึงจะดัดได้นะครับ ผมนึกว่าแบบเป็นยางพลาสติกแบบขดง่ายๆเลยนะครับ แค่บิดนิดเดียวก็ขดแล้ว แต่อันนี้ไม่ใช่นะครับ คือแบบต้องออกแรงนิดนึงนะครับ แบบข้างในน่าจะเป็นแบบอลูมิเนียมหรือไม่ก็เหล็กเลยอะนะครับ แล้วที่สำคัญไอ้ตรงนี้นะครับ เป็นตัว ยึดฐานนะครับ เอาไปหนีบนั่นเองนะครับเฟี้ยวเลย ส่วนอันนี้นะครับเป็นตัวยึดกล้องนะครับ บีบแบบนี้นะครับอ่าแล้วเราก็เอาโทรศัพท์เรามาวางไว้ตรงนี้ นะครับปุ๊บเรียบร้อยโอเคนะ ส่วนในตัวนี้น่าจะเป็นตัวยึดกับไอตัวนี้นะครับ ใช่ปะวะ ลองดูนะฮะ ปึ๊บแบบนี้ เสียบเข้าไป อึ๊บเออใช่นะฮะ เราแค่เอาไอ้ตรงตรงเนี้ยดำๆเนี่ยนะฮะ มาใส่ตรงนี้ ปึ๊บแล้วก็เอานี้บิดอีกทีนึงนะครับ กันมันหลุดเค นะครับ ก็จะได้ในสภาพแบบนี้นะครับ ก็บอกตามตรงว่าแลดูแข็งแรงมากเลยอะนะครับ เนี่ยลองเขย่าดู รู้สึกไม่งอเลยอะแบบแข็งโป๊กเลยครับผมก็จะได้ประมาณนี้ นะครับ นี่เอามาหนีบไว้นะครับ แล้วก็ นี่สามารถงอได้นะครับ อาจจะมีเสียงก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กนิดนึง นะครับ ก็น่าจะโอเคนะ เดี๋ยวผมลองย้ายโทรศัพท์ผมมาไว้ตรงนี้ดีกว่า ครับผมก็อันนี้ผมก็ทำการย้ายกล้องผมมาไว้ในตรงขาตั้งกล้องอันนี้แล้วนะครับ ก็เรียกได้ว่าโอเคเลยนะครับ สามารถหมุนแบบนี้ได้นะครับ แล้วก็สามารถแบบปรับขึ้นปรับลงได้นะครับ สามารถ ถ่ายมุมนี้หรือว่ามุมหรือว่ามุมแบบข้างบนมองมาข้างล่างนะครับ แบบ เก้าสิบ องศานะครับ หรือจะแบบนี้ก็ได้นะครับอืมสามารถปรับได้แบบทุกทิศทางนะครับ แต่ว่าขอเตือนนิดนึงนะครับ จากที่ผมลองติดตั้งดูเนี่ย มันอาจจะมีอาการโยกนะครับ ถ้าเกิดน้ำหนักโทรศัพท์คุณเนี่ยเยอะ หรือว่าน้ำหนักกล้องคุณเนี่ยเยอะ หรืออาจจะมีแบบกล้องเอียงนิดนึงนะ เพราะว่ามันถ่ายเทน้ำหนักแบบไม่ balance กันเท่าไหร่นะครับ ก็แต่โดยรวมคือดี มันจะมีโยกเยกโยกเยกนิดนึงนะครับ ตอนที่แบบเผลอไปขยับอะไรนิดนึงนะครับ แต่ว่าโทรศัพท์ใครมีการสั่นเนี่ยก็บอกเลยแล้วว่าปัญหาเรื่องนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็เปิดการสั่นไว้ แต่ใครที่ไม่มีระบบการสั่นนะครับ ก็พยายามจับให้มันนิ่งนิดนึงนะครับโดยรวมคือดีดีเลยนะครับ นี่โดยเฉพาะมุมนี้นะครับ ผมอยากถ่ายมุมนี้มากอ่ามุมแบบ Bird Eye View อะนะครับ แบบข้างบนมองมาข้างล่างนะครับ มันสะดวกต่อผมที่ทำรีวิวเนาะ เพราะว่าอันนี้เป็นขาตั้งกล้องอันเก่านะครับ ขาตั้งกล้องผมเนี่ยมันไม่สามารถทำแบบ Bird Eye View ได้นะครับ เพราะว่ามันยื่นมาแบบยื่นข้างไม่ได้อะนะฮะ มันยื่นมาแบบทางนี้ไม่ได้นะครับ มันได้แต่ยื่นมาข้างบน ก็ขาตั้งกล้องอันเก่าอันนี้ก็ถามว่าใช้ไหมก็ยังใช้อยู่ มันยังมีอีกหลายมุมนะครับที่สามารถใช้ขาตั้งกล้องอันนี้ถ่ายได้นะครับ อันนี้ผมก็ซื้อมาตอนมันลดราคานะครับ ก็ประมาณร้อยกว่าบาทนิดๆนะครับ แต่ตอนนี้ไม่รู้ว่ามันยังลดราคาอยู่หรือเปล่านะครับ แต่ไม่น่าลดแล้วแหละเพราะซื้อมาประมาณเดือนสองเดือนแล้วนะครับสำหรับอันนี้ แต่สำหรับอันที่กำลังติดตั้งกล้องที่ถ่ายอยู่ตอนนี้ ราคาเพียงแค่ เจ็ดสิบ บาท ใครที่สนใจก็สามารถคลิกไปที่ลิงก์สั่งซื้อของผมได้เลยนะครับ ก็สามารถจ่ายแบบ ทรูวอเลต ได้ด้วยนะครับ เหมาะสำหรับแบบนักเรียนนะครับ วัยนักเรียนเลยนะครับ มีส่งฟรีด้วยนะที่สำคัญนะครับ แล้วส่งเร็วด้วย ใครที่แบบอยากได้ขาตั้งกล้องในราคาถูกเพื่อเอามาทำ YouTube เนี่ย ผมก็แนะนำเป็นอันนี้เลยนะครับ หรือว่าอยากได้เอาไปแบบเอาไปตั้งกล้องอะไรต่างๆนานาก็อันนี้ก็ถือว่าโอเค นะครับไม่แย่ไม่แย่นะครับแต่ว่ามันไม่ได้ดีมากเนี่ยอาจจะมีการสั่นมั่งนะครับตอนพูดมันสะเทือนเนาะมันก็จะแบบสั่นๆนิดนึงนะครับยกเยกยกเยกนิดหน่อยนะครับแต่โดยรวมคือดีนะครับครับผมคลิปนี้ไม่มีอะไรละไปเลยละกันนะครับหมดเรื่องจะพูดแล้วนะครับถ้ามีอะไรอยากถามผมก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะครับเดี๋ยวผมไปอ่านนะครับสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับผม